เหตุเกิดที่โตเกียว บทนำ ออกไป เสียงแฟ้มฟาดลงบนโต๊ะพร้อมกับหญิงสาวที่ยืนตรงหน้าต้องล้มลงไปกองกับพื้น สีหน้าของเธอดูหวาดกลัวเจ้าของเสียงมาก แต่นั่นกลับไม่ได้ทำให้เขาคิดที่จะหยุด มองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ ก่อนเขาจะรีบกดโทรศัพท์เรียกคนด้านนอกให้เข้ามา ท่านประธานเกิดอะไรขึ้นครับ พอเข้ามาแล้วเห็นผู้ช่วยเลขาคนใหม่นั่งนิ่งกับพื้น เขาก็รีบเข้าไปช่วยพยุงเพื่อหวังให้เธอยืนขึ้น แต่ประธานหนุ่มกลับสั่งให้เขาปล่อยเธอไว้แบบนั้น ศิวกร ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้ว หาคนมาทำงาน ไม่ใช่มาทำเรื่องแบบนั้น อีกแล้วเหรอครับ เลขาหนุ่มต้องหน้าเสียเมื่อรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และพอก้มมองไปยังหญิงสาวตรงหน้า มันก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าเธอทำเรื่องแบบนั้นจริง ผมขอโทษครับ พาออกไป แล้วก็แบนผู้หญิงคนนี้ไม่ให้เข้ามาทำงานที่นี่ รวมไปถึงบริษัทในเครือทั้งหมด ได้ครับ ศิวกรรีบพยุงหญิงสาวให้ยืนขึ้น แล้วจัดการพาออกไปจากห้องอย่างเงียบๆ และพอเดินพ้นจากหน้าห้อง เขาก็ตอบว่าเธอทันทีด้วยความโกรธ ทำไมคุณทำแบบนั้น ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ก็หัวหน้าหล่อขนาดนั้นน่ะ มันก็อดไม่ได้ คุณนี่มัน พอหมดคำจะพูด ศิวกรก็เลยต้องไล่อีกฝ่ายไปทำเรื่องลาออก พร้อมรับผลกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ แต่ตลอด3 เดือนที่ผ่านมา เขารับคนเข้ามาทำหน้าที่ผู้ช่วยเลขากว่า5 คน ไม่ว่าชายหรือหญิง ก็ล้วนแต่ทำเรื่องที่เขาห้ามทั้งหมด จนเขาหมดแรงที่จะจัดการปัญหาเหล่านั้น แล้วแบบนี้จะหาคนทันไหมเนี่ย ยืนถอนหายใจอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ เขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อกิตติน ประธานหนุ่มเดินออกมา จะกลับแล้วเหรอครับ ใช่ มีงานด่วนอะไรอ่ะ ก็โทรหาผมแล้วกัน ได้ครับ รับคำเสร็จ ศิวกรก็เตรียมกลับไปทำงานต่อ แต่เดินไปเพียงไม่กี่ก้าว เขาก็ต้องรีบกลับไปหาประธานหนุ่มอีกครั้ง ประธานครับ เรื่องผู้ช่วย ให้ผมหาคนใหม่เลยไหมครับ ยังก่อน ผมยังไม่อยากปวดหัว ไว้ถ้าถึงวันนั้นยังไม่ได้คนจริงๆ คุณต้องไปกับผม ครับ ศิวกรตอบกลับเสียงเศร้า เมื่อได้ถึงวันที่เขาต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่นกับหัวหน้า แม้จะเป็นเพียงแค่ช่วงสัปดาห์เดียว แต่เขาก็ไม่อยากห่างจากแฟนไปไกล แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะหาผู้ช่วย แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอแต่คนที่คิดหวังขึ้นเตียงหัวหน้าตัวเอง พอต้องเจอเรื่องที่ทำให้ไม่พอใจ ประธานหนุ่มเลยคิดออกมาเดินเล่นเพื่อให้อารมณ์เย็นลง ตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะออกไปรับลมที่ลานด้านนอก แต่ช่วงจังหวะนั้น สายตาของเขาก็หันไปเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังยืนมองป้ายประกาศตรงหน้าบริษัทอย่างตั้งใจ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สนใจอีกฝ่าย แต่พอเห็นประกาศมันเลยทำให้เขาต้องเดินเข้าไป สนใจทำงานตำแหน่งนี้เหรอ ครับ พอโดนถามด้วยคนแปลกหน้าก็ทำให้ชรัณหันไปมองอย่างตกใจ และพอเจอกับชายหนุ่มในชุดสูทสีน้ำเงินยืนอยู่ด้านข้าง ก็ทำเอาเขานั้นต้องรีบถอยห่าง สายตามองสำรวจคนตรงหน้าอย่างตั้งใจ ก่อนจะรีบตอบกลับไป ว่าไง สนใจเหรอ ก็น่าสนใจครับ แต่ติดตรงที่ต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น ทำไมอ่ะ คุณไม่เก่งภาษาเหรอ ไม่ใช่ครับ ภาษาญี่ปุ่นน่ะ ผมพูดได้คล่องเลย ไม่เชื่อฟังผมได้ และเพื่อเป็นการพิสูจน์ ชรัณก็เลยรีบแนะนำตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นให้คนตรงหน้าฟัง ทำเอากฤตินรู้สึกแปลกใจที่อีกฝ่ายมีความสามารถขนาดนั้น แต่ทำไมเขากลับถึงไม่อยากไปที่นั่น แล้วทำไมถึงติดเรื่องไปที่นั่นน่ะ ผมมีลูกแล้วนะครับ ลูกคุณเนี่ยนะ กิตตินก็มองสำรวจคนตรงหน้าอย่างละเอียด มองผ่านๆก็เหมือนเด็กหนุ่มที่เพิ่งเรียนจบ อายุก็น่าไม่เกิน 25 ปี การแต่งกายก็เรียบง่าย ถ้าไม่ติดตรงที่อีกฝ่ายใส่ผ้ากันเปื้อนของร้านกาแฟแถวนี้ เขาคงคิดว่าอีกฝ่ายมาสมัครงานเหมือนคนอื่น แล้วนี่ กิตตินชี้ไปยังผ้ากันเปื้อนที่อีกฝ่ายใส่ และได้ทำให้ชรัณต้องร้องเสียงหลงเมื่อตัวเองลืมอะไรบางอย่างไป ผมต้องรีบกลับร้านแล้ว ยังไงขอโทษด้วยนะครับที่รบกวน ไม่เป็นไร ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ ชรัณครับ ชรัณ ถ้าสนใจงานนี้ก็มาสมัครได้เลยนะ แล้วญี่ปุ่น ไม่ต้องห่วง ผมจัดการให้คุณได้ ขอบคุณครับ ถ้ายังไงผมไปก่อนนะครับ ชรัณยกมือไหว้ก่อนจะวิ่งไปอีกด้านของตึก ทำเอากิตตินต้องส่ายหน้ากับภาพที่เห็น ก่อนเขาจะหันกลับไปมองป้ายประกาศที่ติดอยู่บนบอร์ด ป้ายรับสมัครผู้ช่วยเลขาที่เขาเปิดรับมาตลอด3 เดือน และมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องไล่คนเหล่านั้นออกไปหลายต่อหลายคน แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าเด็กคนนั้นสามารถทำงานตำแหน่งนี้ได้ น่าสนใจอะ นั่นคือสิ่งที่กฤตินคิด คุยกันให้เรื่องนะครับ เปิดเรื่องใหม่กับเหตุเกิดที่โตเกียวกับนิยายแนวท้องได้นะครับ ซึ่งคราวนี้มีเจ้าตัวเล็กโผล่มาในเรื่องด้วยนะครับ ซึ่งน้องชื่ออะไรนั้น เราต้องไปคอยลุ้นกันในตอนต่อไปนะครับ ยังไงไอรักก็ขอฝากนิยายเรื่องใหม่เรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวของกฤติน และชรัณจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องติดตามกันในตอนต่อไปกับเหตุเกิดที่โตเกียว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย